ไม่ไปดูเหรอไม่กดเลยเหรอ โอ้ อะไรนะ ฮะ เรือล่องไปไหน ล่องเจ้าพระยาครับตั้งแต่ตรงน่าจะขึ้นที่ตรงเอเชียทีค ตรงท่าเรือของเจ้าพระยาครูซ ก็ลอยขึ้นมาข้างบนตรงนนทบุรีอ่ะผมก็ไม่รู้ตรงไหนเหมือนกันแม่ถามผมผมไม่รู้หรอกผมไม่ใช่ประมง ใช่ครับก็จะมีแบบบรรยากาศแบบมีไอคอนสยามมีแบบอะไรนะมีวัดอรุณมีอะไรอย่างเงี้ยไป เดี๋ยวนะมีอะไรที่ต้องบอกอีกไหม ไม่มีครับ ไม่นะไม่มีเจไม่มีเนาะไม่มี merchandise เนาะ ฮะ ไม่ใช่ merchandise ไม่มีครับ merchandise รอบนี้ไม่มีมีแต่ความทรงจำดีๆให้บนเรือ เลยแล้วก็เพลงทั้งสองรอบชุดที่ผมใช้ทั้งสองเหมือนเราเล่นกันคนละงานกันเลยอะแต่อยู่บนเรือเดียวกัน แค่นั้นเองก็ใครอยากดูสองรอบก็ขอให้ทันสองรอบ อะไรนะอะไรนะ เปลี่ยน วันนั้นไปไม่ทันกันเหรอครับงานกาล่า หรือมันดึก ฮะ ป่วย ใช่มันดึกมันดึกมันดึกวันนั้นดึกจริง ไปดูกันนะครับสนุกมาก อ๋อ ผมก็ไม่รู้ผมก็ทำผมรายงานรายการ <laughs> ผมก็นั่นแหละมันต้องหาเวลาไปผมก็เลยแบบเออก็จริงๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปดูกันเองก็ได้ นะ สนุกสนุกจริง วันสละโสด กับโจทย์เก่าๆ The สลวน Musical สนุกมาก อะไรนะครับ ไม่มีครับ เป็น Exclusive อยู่กันเฉพาะบนนั้นแหละ ทุกคนก็แชร์ให้เพื่อนที่เขาไม่ไปกันอิจฉากันเอา เฮ้ยผมว่าบรรยากาศน่าจะดีมากในช่วงแบบเย็นๆช่วงนั้นอ่ะ อืม ฮะ กดพร้อมกันเหรอ กดพร้อมกันใช่ใช่กดพร้อมกัน กดพร้อมกันโหดอยู่ ก็ลงเรือแหละโอเคสนุก อะไรนะครับ รถไฟแล้วผมต้องเดินไปทุกตู้อย่างเงี้ยนะ เอาไว้ค่อยคิดกัน ลงเรือกันก่อน อะไรนะครับ พอเทียมอ๋อเห็นเป็นสีฟ้าๆเหรอ เดี๋ยวปลาตกใจ อะไรนะครับ เดินทุกโบกี้รถไฟนั่งอย่างนี้ไปหนองคายก็นั่งกลับเนี่ย โอเคทุกคนดึกแล้ว เออ ก็ใช่ที่คุณไม่ได้ตื่นเช้าเหมือนผมอะผมตื่นมาตั้งแต่ตี 5ตี 4ครับ อะไรนะครับ ได้ครับ เป็นเบาหวานนะระวัง ฝากด้วยนะครับฝากด้วยฝากแชร์ไปด้วย อ๋อลืม ไม่ทันครับ ตอนนี้แบบ คนดูละคร เบรก ไม่จริงๆอยากจัดเยอะกว่านั้นแต่ว่าเรือมันจำกัด
เปลี่ยนเรือได้ไหม เพิ่มรอบเพิ่มรอบเปลี่ยนเรือได้ไหม
ต้องไปเรือทะเล
บอกให้ต้องไปเรือทะเลเขาบอก
แต่ยังหลายวันนะ วุ่นวายมากเพราะว่า คิว อะไรนะครับ เป็นวันเสาร์ถ่ายละคร ใจเย็น ครับ ผมนึกว่ายายจะพูดอะไรตื่นเต้น แฟนเขา เป็นการ ใครนะครับแนะนำเอาเหรอครับหายไวๆ ไวๆนะครับไม่เห็นอยู่ นิดเดียว หนาวอย่างเนี้ย พยายาม
มีใครให้ของไหมตรงนี้ ใครจะให้ของน้อง
ไม่ใช่ผม